กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นองค์กรหลักคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพ เพื่อประชาชนมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน มุ่งมั่นส่งเสริม พัฒนา อภิบาลระบบบริการสุขภาพให้ได้มาตรฐาน สร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง เพื่อประชาชนสุขภาพดีและพึ่งพาตนเองได้ ผลงานในรอบ 6 เดือน พระราชบัญญัติสถานพยาบาล พุทธศักราช 2541 ได้ดำเนินการควบคุมกำกับสถานพยาบาลเอกชน ให้มีมาตรฐานปลอดภัย 4,228 แห่ง จัดการเรื่องร้องเรียน 205 เรื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงของผู้บริโภค เช่น เฟซบุ๊กสารวัตรสถานพยาบาลออนไลน์ สายด่วนคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพตลอด 24 ชั่วโมง พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ พุทธศักราช 2558 หรือกฎหมายอุ้มบุญ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 30 กรกฎาคม 2558 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับรองมาตรฐานสถานพยาบาลที่ดำเนินการด้านนี้ 67 แห่ง ให้บริการคู่สมรสคนไทยที่มีบุตรยาก 30 คู่ ให้บริการปรึกษาผู้สนใจ 200 ครั้งต่อเดือน พระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ พุทธศักราช 2559 กฎหมายฉบับนี้จะทำให้สปาเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อเสริมความงาม มีมาตรฐาน เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพ สร้างงานสร้างเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ประเทศไทย ก้าวขึ้นสู่การเป็นอุตสาหกรรมบริการด้านสุขภาพอย่างเต็มภาคภูมิ มีสถานประกอบการขึ้นทะเบียนแล้ว 1,609 แห่ง พัฒนามาตรฐานระบบบริการสุขภาพของสถานพยาบาลได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน HA หรือ JCI ระดับสากลจำนวน 102 แห่ง มากเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวด้านการแพทย์มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกจากนิตยสารบลูมเบิร์ก โรงพยาบาลของไทยได้รับการจัดอันดับว่าเป็น 1 ใน 10 โรงพยาบาลที่ดีที่สุดของโลกจากนิตยสาร Medical Travel Quality ดำเนินงานระบบการไกล่เกลี่ยกรณีข้อพิพาททางการแพทย์ Medical Dispute Mediation 11 ราย พัฒนามาตรฐานระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลภาครัฐ ได้รับการพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน 612 แห่ง ทดสอบและควบคุมมาตรฐานเครื่องมือแพทย์กว่า 200,000 ชิ้นที่ใช้ในโรงพยาบาลภาครัฐทุกระดับ พัฒนาห้องปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือวัดทางการแพทย์ ได้รับการรับรอง ISO IEC 17,025 จัดทำหลักสูตรร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สร้างหลักสูตร ปวส สาขาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ในการดูแลเครื่องมือแพทย์ พัฒนาแบบอาคารสถานพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุ พัฒนาสุขศาลาพระราชทานในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 17 แห่ง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการ และมีการรักษาทางไกล เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านระบบดาวเทียม หรือระบบใยแก้วนำแสงกับโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ ดำเนินการหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเฉลิมพระเกียรติ 57 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ 15,417 หมู่บ้าน ดำเนินการพัฒนาตำบลจัดการสุขภาพ 7,255 ตำบล พัฒนา อสม. เป็นนักจัดการสุขภาพชุมชน พัฒนา อสม. ทีมรักไต เยี่ยมเฝ้าระวังคัดกรองผู้ป่วยโรคไต พัฒนา อสม. ป้องกันปราบปรามการทุจริตในชุมชนจำนวน 175,600 คน และได้ขยายเครือข่ายเมืองคนดีในชุมชนอีก 1,756,000 คน พัฒนา อสม. ต่างด้าว 5 สัญชาติ เพื่อดูแลสุขภาพในกลุ่มแรงงานต่างด้าว 1,500,000 คน การดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคส่งผลให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้รับการยอมรับจากสาธารณชน มีรางวัลผลงานระดับประเทศ ด้านการพัฒนาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมระดับดีเยี่ยมจากสำนักงาน กพร. รางวัลองค์กรแห่งความโปร่งใสจากสำนักงาน กพ. รางวัลการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA รางวัลคุ้มครองผู้บริโภค นับเป็นความภาคภูมิใจก้าวแรก และจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประชาชนและชุมชนมีศักยภาพในการพึ่งตนเองด้านสุขภาพ ได้รับบริการที่มีคุณภาพ มาตรฐาน ปลอดภัย และสมประโยชน์